สวัสดีจ้า
<laughs> สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มาค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมานั่งปอกหน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องจ้า เบิ่งแน่หน่อไม้นี่สองกิโลหน่อไม้สองกิโลเด้อหน่อไม้ต้มพี่น้องจ้าเพิ่นต้มแล้วแต่ว่ามื้อสิปอกเอาไว้หาเถิดแกงมื้ออื่นหม้อใหญ่ๆให้พี่น้องกินพี่น้องจ้าแต่ว่าแกงมื้อเบิดกะเฮากะ ครึ่งหนึ่งเฮาก็ไว้กินกับป่นกับหยังก็ได้พี่น้อง เป็นหน่อไม้ต้ม มันก็คือหน่อไม้อัน ไม่คือคือหน่อไม้กับเจ้าดองไว้นะ <laughs> ซื้อมาได้สองมื้อแล้วยังยังบ่มีเวลาเพิ่งจะมีเวลาพี่น้องจ้ะ ข้าจะไปเที่ยว <laughs> ข้าจะไปเที่ยวเฮือนปู่อยู่ เพราะว่ายามมื้อแลงอากาศดีดีเฮือนปู่พี่น้องอ่อนๆแบบนี้ล่ะ แพงในร้อยห้าสิบบาทได้นี่มันซื้อ กินกับป่นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหน่อไม้ต้มมันก็อยากปอกกัน มันก็สิปอกบ่ ง่ายคือหน่อไม้สดเด้อพี่น้องถ้าหน่อไม้สดนี่เฮาสิปอกง่ายอยู่ กินกับป่นกบเด้อพี่น้องจ๋า เปลือกมันมันก็กองไว้นี่แหละมันสิปอกให้มันเมียน อากาศน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ยังนี่จนเป็นน้ำแข็ง มันต้องเอาไปต้มอีกรอบหนึ่ง แล้วจะดังไฟ ถ้าสิแกงกินยามมื้อแลงนี่ก็บ่มียานางพี่น้อง ไปเก็บกับมืดแล้วไปบ่ได้แล้ว หน่อไม้ต้มอร่อยอร่อย ยังพ่อเสียบไฟอีกสิ เบิ่งหางมัน <laughs> อาจจะเหี่ยวเหี่ยว หน่อไม้เหี่ยวเหี่ยว ข้าวก็ยังไม่ได้กินนะพี่น้องกินตั้งแต่เที่ยงพุ่นละ ในอยู่ร้าน ก็สิกินกับหยังมีเขาแนวกินสิ สิเฮ็ดนั่นสิกินหน่อไม้ต้มนี่บ่เฮ็ดตำแจ่ว มีแต่ไข่ในตู้ก็ได้ ว่าสิไปเล่นน้ำมันเออตุ่นมันนี่ลืม ข้าแต่มัน เฮ็ดคลิปมันบอกหวยพี่น้องอยู่อย่าลืมเด้อพี่น้องมืออื่น ซื้อไว้จักเล็กจักหน่อย มอนกับก่อนสินอนก็ต้องจุดธูปก่อนพี่น้องจ้ะ จุดธูปขอหวย ไหนยุง เอา พ่อ เล่นกุญแจรถทำไมอะลูกเล่นกุญแจรถมานะ แกแต่ก็สิได้หน่อยเดียวตัวพี่น้องนี่ฮะ มือมือก็จักแม่นสิกินหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็คิดบ่ออกคือกันเด้อค่ะเด้อ มันกินมาเบิดแล้วมันยังก็ได้ กินจนบ่อยากล่ะ อยากกินอาหารบ้านๆปนกบปนเขียดไปแบบนั้นได้ อยากกินอ่อมปลาดุก สิแซ่บ เขาต้มจนว่าเหี่ยว มันต้องเอาไปลวกอีกรอบหนึ่งก็ได้ ป้าพี่น้องเอ้ยเผื่อสิแล้วบ่แม่นง่ายเด้อค่ะเด้อ หลายเติบเด้อนี่ วิธีปอกหน่อไม้สาวมน จะหน่อยฝนตกหึมหึมลงมาจะสี่ห้าเทื่อนี่กะ ได้กินหน่อไม้ใต้ดินแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงที่ อันนั้นกะอยู่มุกดาหารกะสิไปไปมามาเด้อพี่น้องจ้าอยู่มุกแน่อยู่พี่แน่ เปลี่ยนกันเดือนละเทื่อ อยู่ระยองเทื่อเดือนหนึ่งอยู่อยู่มุกเดือนหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องจังบ่เบื่อพี่น้องจ้า เพราะว่าอยู่มุกดาหารมันก็ มันก็มีคนดูแลให้มนอยู่แล้วพี่น้องไผสิเข้าไผสิออกก็ฮู้จักเบิดพี่น้องจ้ะ อืม มีคนดูแลให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง มนบอกมนมนก็บอกทางนั่นแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อืมบ่บ่ต้องมีหยังให้น่าห่วงทางมุกนะกะ บ่ต้องย้านหยังหาย ว่าอันมนฝากให้อัน ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นดูแล ถ้าเกิดว่าเบิ่งหยังบ่แบบ อิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังเกาะบ่มาพากลจั่งใดกะ ถ้ามีผู้ใดแบบจั่งใดล่ะพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าทรัพย์สินเฮาอยู่หั่น เฮาเผื่อไว้ละดีแล้ว มันก็ให้เพิ่นไปติดป้ายไว้พี่น้อง ห้ามคนนอกเข้าโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตพี่น้องจ๋า อืม มันก็ให้คนอยู่หั่นแหละดูแล บ่มาพากลจั่งใดกะ พอจัดการก็จัดการเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ห่วงอะไรก็เลยแบบ เฮาอยู่พี่ก็สบายใจ บ่ต้องคิดหยังหลาย ว่างให้เพิ่นดูแล ก่อนเฮาสิไปสิมาเฮาก็ต้องรอบคอบเบิดแหละพี่น้อง มันก็บ่ปะดอกทางนั้นก็ทรัพย์สินก็หลายอย่างเนาะพี่น้องจ๊ะ อืม ถึงมันสิบ่ค่อยมูลค่าสิบ่หลายคือของของคนอื่นแต่ก็ สิทั้งชีวิตมันก็หาได้ส่ำนั้นพี่น้อง ต้องระวังไว้ เป็นปูนเป็นหยังค่ะ ก็ย้านมันเสียมันก็เอามาไว้อยู่บ้านแล้ว เป็นเหล็กเป็นปูน เป็นของในสวนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันว่างผู้ใหญ่บ้านจัดการให้ ไผสิออกสิเข้าให้เพิ่นเบิ่งให้พี่น้อง เฮาก็มีสินน้ำใจให้เพิ่นเล็กน้อยๆพี่น้องเอ้ยมนก็ได้ เอาไปอยู่บ้านเพิ่นเฮาก็จักสิจักสิพึ่งพาไผเนาะ ก็มีแต่เข้าหาผู้ใหญ่อย่างเดียว อืมเข้าหาผู้ใหญ่ เพิ่นดูแลความปลอดภัยให้ทุกอย่างนั่นล่ะ บ่ต้องย้านเด้อพี่น้องบ่ต้องห่วงมน มีคนดูแลอยู่ พอมนสิออกไปอยู่สวนน่ะมนก็บ่ได้คิดย้านหยัง เพราะว่าเป็นหยังเป็นหยังเกิดขึ้นหรือนู่นนี่นั่นมันก็ อันนั้นแล้ว โทรโลด เพราะว่าอยู่หันน่ะมันก็เปลี่ยวเนาะมันห่างมันห่างเฮือนคนอยู่ ก็ระมัดระวังเอา ความหมายบ่ได้ย้านคนมาขานู่นนี่นั่นหรอกพี่น้องย้านของมันเสีย ของในสวนในหยังหั่นนะ ว่าหลายๆนี่บ่ได้หลายนี่บัดปอกออกมาหาได้หน่อยเดียวนี่ ต้มจนว่าเหี่ยว หน่อไม้ก็ได้ เพราะว่าม่นน่ะอัน ให้อัน ให้อ้ายผู้เพิ่นมากินข้าวนำอะพี่น้องมนเซ็นมอบอำนาจให้เพิ่นให้เพิ่นดูแลเบิดทุกอย่างในสวนพี่น้องจ้ะ อืมให้ไอ้เพชรเราเซ็นมอบอำนาจให้เบิดแล้วว่าให้อ้ายเราสามารถที่เป็นตัวแทนจากจากเจ้าของที่ได้พี่น้องทุกอย่างแล้ว ก็เลยมันบ่บ่มีหยังน่าห่วง แม่นผู้ใดสิไปเฮ็ดหยังบ่ดีบ่ร้ายอยู่หั่นก็รู้จักเบิดพี่น้องอืม เพราะว่าเฮามอบอำนาจให้เขาดูแลเบิดทุกอย่าง ก็เลยบ่บ่คิดฮอดปานใด อีกอาทิตย์หนึ่งสร้างก็เข้าไปอันก่อให้แล้ว อาทิตย์อาทิตย์กว่านี่ล่ะ อาจสิบ่ทันเพิ่นกลับดอกแต่ว่า เพราะว่าทำธุระทางนี้ก็ยังบ่แล้วพี่น้องจ๋า ธุระไอ้เพชรเรายังบ่แล้ว แต่ว่ากลับช่วงนี้ก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะสร้างก็ยังบ่ได้มาเฮ็ดเรือนหั้นนะ ก็เลยบ่เกี่ยว อยู่กับปู่ไปก่อนให้ปู่อันหายคิดถึงหลานก่อน <laughs> อยู่พุ่นเฮาก็วางให้คนพื้นที่เขาดูแลให้พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่เป็นหยัง อยากหนีหนาวแหละอยู่มุกอู้หนาวหนาวซุมื้อลมซุมื้อ ยามมื้อแลงแบบนี้ลมวือวือเลยเด้พี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลงแบบนี้นะ ป้าพ่อเอ้ยเพื่อสิแล้วเด้นี่ แกงกินนี่แซ่บจะได้พี่น้องเอ้ยบ่มียานางเนาะ ให้ไอ้เพชรไปเอาบ่เนาะ กินข้าวรอบดึก มานาน้อยเอ้ยอีลาเฮ็ดหยัง สิได้อำลาพาจากพี่น้องจ๋ามันยาวเลยเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิแกะหลังไม่เอา ได้สำนี่แหละคลิปนี้ก็เบ้านัวหัวมวนมาปอกหน่อไม้มาฟังแซลมอนเบ้านัวหัวมวน <laughs> จักเบ้าอีหยังเราไร้สาระพี่น้องจ๋า ถ้าบ่มีแนวเว้าเฮ็ดคลิปปากใบก็บ่มีคนอยากเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยต้องมีบรรยายบ้าง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากเด้อค่ะเด้อไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเบิ่งแน่นี่ นี่แหละอ่อนๆนี่สิไว้แกงพี่น้องจ๋าอื่นสิไปหายานางมาแกง สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์จ้า บ๊ายบาย